ชื่อนายพงศักดิ์พงสุวรรณประวัติผู้ป่วยทางฟันมือใครเข้าใกล้อาจขาดได้ต้องเข้ารับการรักษาด้วยคดีเมียจับได้ว่าชอบซุกเงินเมียไปเที่ยวกับโหน่งระดับความอันตรายระดับ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ชื่อนายเพชรไทยวงคำเหลาประวัติผู้ป่วยทางด้านหน้าตาดูคล้ายกับหัวเข่าหมาขี้เรือนจังหวัดที่อยู่แล้วมีความสุขเชียงรายระดับความอันตรายระดับแปดเต็มสิบ
เจอแล้ว เอาละ
ชื่อนายดัจจริตชัชชาประวัติผู้ป่วยทางสมองและป่วยทางจิตอย่างรุนแรงอาหารที่ทำให้คลั่งบะหมี่น้ำซุปกะโหลกหมาร้านโหน่งชะชะชาระดับความอันตรายระดับสิบเอ็ดเต็มสิบ
เฮ้ย เอ้า ไฟดับ เฮ้ย ไฟ เฮ้ย เอ้า ฮะมาทำอะไรอ่ะนะ
คนไข้
มากรีดยางเหรอ
เอ่อ อาราธนาพระคุณเจ้าฝั่งนี้ มาลบข้อมูลใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ฮะ
หน้าเลย
รู้รู้ด้วยเหรอ
เคยมาแล้วเคยหนีไปทีนึงแล้วเนี่ย
จำได้เหรอเนี่ย
จำได้สิ
ได้
เขาจำคน
ไปอยู่พัทยาอยู่พักไง
ไปอยู่
ฮะ
เอาไงดีหมอ
จับล็อกไว้
อ่ะ
ไป
ล็อกไว้เลย
เอ้า
นั่งนู้นไหมครับ
ไปนั่งด้วยเลยไปนั่งเลย
ไป
เฮ้ยคุณหมอ
ไปนั่งเลย
หายแล้ว
ยังยังยัง
ไม่หายไม่หาย
เดี๋ยวช็อตหน่อยขอช็อตหน่อย
ช็อตช็อตช็อตเลย
เฮ้ย
ต้องช็อตต้องช็อต
ช็อตช็อตหน่อย
คุณหมอทำอะไรเนี่ย
ช็อตช็อตช็อต
ช็อตอะไร
ลองช็อตดีขึ้นไหม
ดีดีขึ้น
ดียัง
ดีขึ้นไหม
หายแล้วคุณหมอ
หายแล้วนะ
หายแล้วค่ะ
ไม่ไปไม่ไม่ไปอีกแล้ว
ไม่ไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยนั่นนะอาการเริ่มแล้ว
คุณทำอะไรลูกผมเนี่ย
คนไข้ครับ
เอานี่ลูกคุณเหรอ
ลูกสาวผม
เอ้าเขาเข้ามาเปิดข้อมูลของพวกผมอ่ะ
ทรมานหนู
เป็นคนไข้
เป็นคนไข้อ่ะนี่เขาเพิ่งหนีไปนะ
หนู หนูหลงเข้ามาคุณพ่อ
เออ เขาหลงแล้วเขากลับ
ครับ
แต่แต่เราอะยังยังไม่กลับ ต่อยอด
ต่อย
อืม
พ่อ
โทรศัพท์มาเนี่ย
กำลังแจ้งตำรวจพ่อ ไปพ่อ
ฮัลโหล
ไปเลยลูกไปเลยลูก
ฮัลโหลเฮ้ย อย่าหนีนะ ฮัลโหล
ก้มหัวลูก เออวิ่งลูก
มานี่เลย
คุณพ่อเสียมารยาทอ่ะเขากำลังคุยโทรศัพท์พาหนูหนี
เขาเรียกตำรวจมาจะถูกจับไงเรา
มาด่วนเลยครับมาด่วนเลยครับมาด่วนเลยครับเฮ้ยแต่ว่า อย่าหนีอย่าหนี มาด่วนเลยครับ
คุณพ่อ
เขาจะพาตำรวจจับหนู
คุณพ่อทำไมไม่บอกเขาว่าบอกเขาว่าเราจะหนีเขานี่คุณพ่อเสียมารยาทคุณพ่อเคยสอนหนู บอกเขาก่อน
ผมจะหนีแล้วนะ
มา
เตรียมตำรวจ
มาตอนนี้เลยครับกำลังจะหนีแล้วครับ
ไปเร็วเร็ว
เขารับปากหรือยังแล้ว เขาต้องการให้เราหนีไหมคุณพ่อ
คือเจตนาเขาอะไม่ต้องการให้เราหนีแต่เราต้องหนีลูก
คุณพ่อขอเขาดีๆสิ หนูเตรียมตัวแล้วเร็วๆ
ครับผมขอตัวหนีก่อนครับ
อยู่อยู่ก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวตำรวจกำลังมา
เราต้องต้องรอเขาก่อน
หนีลูก
รับปากให้เขารับปากว่าไปได้เลยคุณพ่อถามเร็ว
ผมสองคนกับลูกหนีนะครับ
ได้ครับแต่ว่ารอตำรวจก่อนแป๊บเดียวครับ
รอตำรวจ
รอนั่งรอกันแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยเวลาออกจากบ้านมาก็หลงหลงจะลืมเหตุผล หลงจนจะไม่ฟังอีลาค่าอีลม
หนูเหรอ
เออ ไอ้นี่ก็เสือหวน
ตาหนีเลย
เฮ้ยพ่อเอามา
ไปลูกเร็ว หนีเลย
จับผมเรื่องอะไร
กับเรื่องอะไรครับ
ในที่สุดผมก็จับพวกคุณได้คาหนังคาเขา
เดี๋ยวก่อน ผมเป็นหมอ
ดูสารรูปอย่างพวกคุณจะเป็นหมอได้ไง นี่ดูพวกผมดูหน้าตาพวกผมก่อน ขออนุญาตดูใบประกาศวิชาชีพคุณมีไหม
นี่ครับผม ผมมาให้ดูเลย นี่ครับ ครับผมตรวจสอบเลยครับ
ดูสิ ใช่ไหม
เดี๋ยว
มองหน้า
แม่ ตาของแน่อารมณ์มาก
เขาจบที่ไหนมาเนี่ย
อ่าออกฟอร์ดครับ
แล้วปัจจุบันเขาทำอะไร
ทำอะไร
เก็บขยะ
ตามอะไรเนี่ย
ผมว่าคุณจับผิดตัวคุณจับผิดตัวตอนนี้
โรคจิตโรคจิต คนไข้โรคจิต
ไอ้คนไข้เมื่อกี้สองคนมันหนีไปแล้วครับมันเป็นคนบ้าครับผม
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นไงฮะ
หัวหัวตะเขกหัวละโล้นหน่อยครับ
ล้นอ้วน
คุณไปหยิบ
แฟ้ม
กระดานมาสิ ผมจะให้จ่าลิฟ
ดูในคอมได้เลยครับ นี่ครับสองคนนี้เมื่อกี้นี่ที่เข้ามา
สเก็ตภาพสิ
สเก็ตภาพเลยครับมังหน้าเลยครับ
คุณบอกรูปพรรณสันฐานนะ ว่าสองคน
คนหนึ่งมีหนวดครับ
คนหนึ่งมีหนวด
คนหนึ่งหัวล้านๆครับผม
อีกคนหนึ่งหัวละล้าน
ครับผม เสร็จแล้ว
ใช่คนนี้ไหม
โอ้สเก็ตได้เหมือนมากเลยครับ
ทำจับไม่เจอครับ
ต้องต้องยอมรับเลยครับสเก็ตได้เหมือนมากเพราะก็บอกตรงครับ ว่ามึงเรียนไม่จบหรอก ครับ
อ่ะขอบคุณมาก
ไป
ไปนะ
ไปด้วยกันเลย
ไปเป็นพยานให้ปะ
ไปเป็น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 พยานให้
ได้เลยเชิญ อ่ะลงไปประหยัดโอ้ยไม่เอามีเยอะแล้วไปเข้าไง
ที่บ้านกลางดึก
อาลูกกินอ่ะ
โอ้ร้อนนะคุณพ่อ
เหรอ
เขาจะเป็นคนที่ ถือว่าไม่ได้ยินน้องเขาจะเป็นคนที่ชีวิตติดลบได้ไหมอ่ะ ถูกไหมไม่ได้แล้วมองไม่ได้แบบนี้เนี่ยน้องครับแน่นอนข้อนี้เนี่ยน้องเดาๆไปก่อนเลยว่าตอบข้อ A โอเคไหมครับเห็นไหมฮะน้องสังเกตไหมว่าอย่างน้อยสุดนะสมมติมีคนบอกว่าพี่โอ๊คครับถ้าเกิดข้อนี้ไม่รู้คำศัพท์น้องจำไว้นะเอ่อพี่พูดจากประสบการณ์ตรงไปดีกว่า ถ้าพี่รู้คำศัพท์นะพี่เจอคำไหนที่มันดูยาวๆเยอะๆอะน้องครับพี่จะลองตัดหัวตัดท้ายแล้วหาคำจริงๆของมันดูฮะแล้วเราจะเก็ตคำศัพท์มากขึ้นโอเคไหมครับคราวนี้น้องครับเราลองมาดูไอ้เจ้าความหมายของมันเลยฮะดังนั้นน้องเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่านี่เลยครับบ๊อบเป็นบุคคลหนึ่งที่ทำไมฮะประสบความสำเร็จครับ นะฮะมีคนดูโอ้แม่เจ้าร้อยเก้าสิบคนแล้วนะฮะ <laughs> บ๊อบนั้นเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จครับดังนั้นเนี่ยน้องครับเขาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เขาสามารถ complete ทุกอย่างที่เขาทำได้ด้วยทำมันให้เสร็จสมบูรณ์ได้นั่นเองโอเคไหมครับอ่ะน้องจ๋าคราวนี้เรามาดูคำศัพท์แตกศัพท์แตกศัพท์แตกศัพท์นะครับน้องครับศัพท์ไม่แตกไม่ได้จริงๆนะฮะไอ้เจ้าคำว่า complete คำนี้นะครับน้องครับเขียนเลยฮะว่ามันคือคำกริยาครับแปลว่าสำเร็จหรือทำให้เสร็จ นะครับทำให้เสร็จพี่โอ๊คต้องขออภัยเรื่องของลายมือนิดนึงนะครับเพราะเป็นคนที่ลายมืออาจจะสวยงามมาก <laughs> โอเคเด็กเก่าทุกคนจะรู้ดีนะฮะโอ้พี่โอ๊คลายมือสวยมากเลยต่อไปน้องครับเรามาเจอคำว่า ignore เมื่อกี้นะฮะเราบอกว่าลีมินโฮกด add friend ฉันมาฉันรู้สึกว่าหน้าตาเขาเนี่ยฉันคงรับไม่ได้แน่นอนเลยครับเพราะว่าอะไรฮะเขาสูงเกินไป <laughs> ไม่ใช่ว่าฉันไม่ใช่ว่าฉันสูงเกินไปคือน้องไอ้ ignore คำนี้นะฮะมันก็คือ verb เลยครับน้องครับแต่ว่าเวลาน้องไปเขียนในเอ่ออยากเอาเขียนในสมุดคำศัพท์ของน้องใน booklet เล็กๆลองเตรียมมาดูนะฮะเวลาเขียนลงไปเนี่ยเราเขียนให้อยู่ในรูปของ infinitive แล้วกันน้องครับ infinitive ก็คือ verb ที่มันไม่เติมอะไรเลยครับดังนั้นน้องครับทำการตัด s ออกไป โอเคไหมฮะน้องครับคำนี้นะครับแปลว่าเพิกเฉย นะครับเพิกเฉยหรือว่าละเลยก็ได้นะฮะนี่เลยเพิกเฉยหรือละเลยซึ่งน้องๆครับเรามาดูนิดนึงครับว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคำว่า ignore คำนี้เนี่ยไอ้เจ้าคำตรงข้ามของมันคืออะไรครับน้องครับมันก็คือคำว่า accept คำนี้นั่นเองน้องครับ accept คำนี้มันก็จะเป็น verb เช่นเดียวกันครับแปลว่ายอมรับโอเคไหมครับซึ่งน้องครับไอ้เจ้าคำนี้นะฮะเขาเรียกว่า antonym นี่เลยครับ antonym คำนี้นะครับก็คือคำที่มันมีความหมายตรงข้ามซึ่งเดี๋ยวนี้ใช้การออกข้อสอบหลังมานะอ่านดีๆนะครับ synonym คือคำเหมือนครับ antonym คือคำตรงข้ามความหมายตรงข้ามนะฮะน้องฮะอ่ะคราวนี้เราดูต่อครับเรามาดูที่คำว่า discourage คำว่า discourage คำนี้คืออะไร อ่ะ discourage คำนี้คืออะไรครับขั้นแรกก่อน เราเจอคำว่า courage คำนี้ถูกไหมฮะ สมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยพี่โอ๊คผมไม่อยากเอาคำว่า dis มาเลยฮะ เราเจอคำว่า courage แอบเขียนนิดนึงครับน้องครับไอ้เจ้าคำว่า courage คำนี้ฮะน้องมันคือคำนามครับ มันจะแปลว่าอะไรครับ มันจะแปลว่าความกล้าหาญเว้ย โอเคไหมฮะ ความกล้าหาญโอเคไหมครับ ดังนั้นคนที่ไม่มีความกล้าหาญในการทำอะไรก็ตามนะครับน้องครับ มันก็สามารถทำได้ถูกไหมฮะ แล้วถ้าวันดีคืนดี พี่โอ๊คนะครับ เอาคำว่าเอาเอาคำว่า courage คำนี้น้องดูนะฮะ พี่เอามาเติมคำนี้เข้าไปดูนะครับ พี่เอามาเติมนะครับไอ้เจ้าคำว่า en เข้าไปแบบนี้นะฮะ เป็นคำว่า encourage คำนี้ en คือการเพิ่มฮะ ดังนั้นแสดงว่าน้องครับ encourage คำนี้คืออะไรครับ ก็คือเป็นการเพิ่มความกล้าหาญให้เขาคือเป็นการทำไมครับ ให้กำลังใจหรือสนับสนุนนั่นเอง เออ โอเคไหมฮะ นะครับ ให้กำลังใจนะครับ หรือว่าสนับสนุนนั่นเอง โอเคไหมครับน้องครับเนาะอันนี้คือคำว่า encourage โอเคไหมฮะดังนั้นน้องครับพี่จะบอกว่าไอ้เจ้าคำว่า discourage คำนี้ครับน้องครับ มันคือ antonym discourage คำนี้มันคือ antonym ของคำว่า encourage โอเคไหมฮะ พูดตามโยมครับคำแรกน้องครับขอคำนามก่อนนะ มา courage เลยออกเสียงดีไหมครับ courage encourage ลงท้ายที่ G ปากจะเหมือนมาบูชนเถื่อนนะ encourage เออ discourage น้องครับดังนั้นเลยลองเดาศัพท์สิครับ courage คือกล้าหาญ encourage คือเพิ่มความกล้าหาญให้เขาให้กำลังใจเขาโอเคไหมฮะแล้ว discourage คืออะไรลองเดาสิเสียดีสักเร็ว discourage คืออะไรฮะ discourage คืออะไรครับ เร็ว discourage คือไม่ถูกไหมฮะไม่ให้ความกล้าหาญเขาไม่ให้ความกำลังใจเขาคือเป็นการบั่นทอนหรือขัดขวางนั่นเองน้องฮะเขียนเลยครับคำนี้นะฮะมันจะมีความหมายว่าบั่นทอนนะครับ หรือแปลว่าขัดขวางนั่นเองโอเคไหมครับอันนี้คือคำว่า discourage นั่นเองโอเคไหมฮะเนาะนะฮะอ่ะหรือแถมแถมแถมถ้าเกิดน้องเอาคำว่า courage คำนี้ดูนะฮะนี่ไงพื้นฐานเลยคือคำว่า courage คำนี้แล้วน้องไปเติมอะไรครับไปเติม O U S คำนี้มันก็จะกลายเป็น adjective แปลว่าที่มีความกล้าหาญนั่นเองโอเคไหมครับน้องครับเขาไม่ออกเสียงว่าอะไรครับ courageous courageous เห็นไหมฮะน้องสังเกตไหมจากคำสีน้ำเงินคำเดียวเว้ยถ้าเกิดเราเราแค่อ่านคำคำนี้สักคำหนึ่งแล้วเรามาทำนี้เล็กน้อยๆฮะชีวิตเราจะเริ่มดีขึ้นเลยใครจะไปรู้บ้าบอมากจำคำเดียวรู้ศัพท์สี่คำเลยชีวิตดีมากไหมเห็นไหมฮะเราจำเพื่ออะไรเราจำเพื่อจะให้เกิดความเคยชินในการทำข้อสอบหรือที่เป็น part คำศัพท์นั่นเองโอเคนะครับอ่ะคราวนี้น้องฮะดูต่อครับ ต่อไปน้องครับนี่เลยฮะเรามาเจออะไรเกิดอีกคำหนึ่งคือคำว่า fail แม่ผม fail จังเลยอ่ะแม่นะฮะนี่เลยครับ fail คำนี้คืออะไรครับน้องคือตกนั่นเองโอเคไหมครับ fail คำนี้คือตกฮะหรือแปลว่าพลาดก็ได้เออโอเคไหมครับเนาะดังนั้นน้องครับข้อหนึ่งนะอย่าลืมนะครับแต่ละคำสำคัญคำศัพท์สำคัญกับชีวิตมากเลยนะครับคราวนี้น้องครับข้อหนึ่งก็เลยตอบคำว่า complete นั่นเองโอเคไหมฮะคราวนี้น้องครับเราลองมาดูกันในข้อที่สองครับ ข้อสองฮะใครที่ดูอยู่นะครับลองครับกรุณานะครับช่วยพิมพ์มาด้วยฮะลองลองดูว่าข้อสองพี่อ่านโจทย์ให้ฟังน้องมีคำตอบมาเลยครับเขาบอกว่านี่เลย When we buy a new machine เมื่อเราทำการนะครับดูนะ new machine new machine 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 คืออะไรฮะ มันเป็น something มันน่าจะเป็น something แน่นอนถูกไหมฮะมันคงไม่ใช่คนถูกไหมเราโตมากับคำว่า machine เยอะมากมาย <laughs> ถูกไหมครับ อ่ะน้องบอกว่าเมื่อคุณนะครับได้ทำการซื้อ machine มาเว้ย you should should คำนี้คืออะไรฮะ
เลือก
เลือก เลือกใช่ไหม <laughs> น้องอ่ะคิดดีๆพี่มีคำว่า should คำนี้ให้เว้ย choose คำนี้นะฮะดูดีครับกับคำว่า should คำนี้ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไรเขาบอกว่าน้องใครรู้พิมพ์คำตอบมาไว้เลยฮะใครรู้พิมพ์คำตอบมาไว้เลยครับเดี๋ยวบอกพี่โอ๊คเลยฮะเขาบอกว่า when we buy a new machine เมื่อเราทำการซื้อ machine ใหม่มานะครับบอกว่าเรานั้นนะครับสมมติเราไม่รู้ว่าคำว่า should แปลว่าอะไรเว้ยแต่เราต้อง read นะ แม่สั่งให้เราอ่านหนังสือทุกวันจริงไหม ไป read แต่บุ๊กเดี๋ยวนี้เลยลูกไป read your lesson แบบนี้เลยโอเคไหมฮะไปอ่าน read คืออะไรครับก็คืออ่านถูกไหม ดังนั้น เวลาเราซื้ออะไรใหม่ๆมา เราเราทำไมครับเรา choose ที่จะไปอ่านไอสิ่งนี้ก่อนเราอ่านอะไรของมันก่อนครับอ่ะดูคำศัพท์ ข้อ A vacation นี่ vacation คืออะไรฮะ แก วันนี้อยากจะแบบไป go on vacation เหลือเกินเพราะว่ามันเป็น vacation ที่ดีของเรา วันนี้เราไม่ไปโรงเรียนเพราะเราไป go on vacation vacation คืออะไรฮะ ไหนตอบพี่หน่อยเลย vacation คืออะไร
หยุด
เออมันคือวันหยุดน้องครับนี่เลยครับ vacation คือวันหยุดครับพี่เชื่อว่าคำนี้มันง่ายนะนะฮะนะฮะนี่เลยน้องครับคำนี้นะครับเป็นคำนามนะครับอะไรก็ตามที่มันลงท้ายด้วยคำว่า tion แบบนี้มันคือคำนามเกือบทั้งหมดเลยนะฮะน้องฮะเนาะอันนี้นะครับมันจะแปลว่าอะไรครับแปลว่าเอ่อวันหยุด นะครับคุณขอวัดนะฮะ <laughs> อยากทำบุญเนาะครับอันนี้คือวันหยุดเออต่อไปข้อ B ครับ qualification แม่เจ้าโอ้พระเจ้ายาวเป็นกิโลน้อง อ่ะรู้ไหม รู้ไหม